ไปเรื่อยๆ ปฏิบัติไปเรื่อยๆ สั่งสมไปเรื่อยๆ อย่าเอาความอยากมาเป็นอุปสรรค ความอยากมันมีแล้วแต่เริ่มต้นแรก แต่ว่าในขณะที่ปฏิบัติอยู่นี่ อย่าเอาความอยากมาขวาง คำว่าขวางนี่สมมุติว่าเฮาต้องการความสงบ แล้วเฮาสิคิดหาความสงบ แต่เฮาบ่ได้อยู่ในปัจจุบัน พุ้นไปอยู่ในอนาคต อนาคตคือแบบใด คือหวังผลว่ามันสิสงบแบบนั้นแบบนี้นั่นแหละ จากนั้นคำว่าปัจจุบันคือจ่อลงในฮูดังนี่ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ เฮ็ดอยู่ส่ำนี้ บ่ต้องคิดอย่างอื่นอีกเลย สิสงบหรือบ่สงบก็ซ่าง กูสิเฮ็ดอยู่ส่ำนี้ เนี่ย ให้ตั้งไว้แค่นี้นี่เอง แล้วก็การบรรลุอิหยังต่างๆ ก็คือกัน ผู้ใดมันก็อยากถึงนิพพานเบิดนั่นแหละ แต่ว่ามันวางออกยาก มันวางออกยาก บอกว่าให้สะสมไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ <coughs> มีอันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ด บางคนเฮ็ดได้เฉพาะทาน ก็ขอให้ทานไปเรื่อยๆ ก็แล้วกัน บางคนทานกับศีลมีก็เฮ็ดไป บางคนก็มีเวลาที่สิมาภาวนาก็มาเป็นบางโอกาส คือว่าเอาทั้งเบิดแหละ ทาน ศีล ภาวนานะ เพียงแต่ว่าเอาตามฐานะและตามโอกาส อย่าเร่ง อย่าเคร่ง อย่าเครียด ความเครียดมาจากความอยาก ถ้ามันบ่เป็นไปดังใจที่อยาก อย่างเช่นว่า อยากสงบแบบนั้นแบบนี้ มันบ่มีทางที่สิสงบลงได้ อยากหูทิพย์ตาทิพย์จั่งซี้ มันก็บ่อาจสามารถเห็นเป็นไปได้ ฉะนั้น ให้อย่าอยู่ในอนาคต คือมันไปตั้งหวังเอาไว้อันนั้น อยากตาทิพย์ อยากสงบ บ่ อยากสำเร็จนั่นนี่ ถ้าเอาความอยากมาขวางไว้ มันบ่สำเร็จจักอย่าง โดยธรรมมันสิเป็นแบบนี้ ธรรมะนี่ต้องอยู่ในมรรค คือการทำปัจจุบัน คือการเดินทางในขณะเดินทาง เดินไปเรื่อยๆ แล้วมันไปของมันเอง เป็นเอง บังคับบ่ได้เด้ ธรรมะนี่ บังคับบ่ได้ <coughs> นั่นแหละ ว่าแต่ละคนแต่ละคนน่ะ อันใดพอเฮ็ดได้เฮ็ดเลย การปฏิบัติธรรมกับการทำงานสามารถเฮ็ดได้นำกันนั่นแหละ ฝึกวิธีแยกจิตแยกกายนั่นเอง ความคิดคิดอย่างหนึ่ง คิดพุทโธ กายก็ทำงานไป เป็นปกติ ที่ทำงานหยังก็ซ่าง เฮ็ดได้ทั้งนั้นแหละ ถ้าบุคคลผู้ใดอุณาโลมแล้ว หรือว่าอาการปีติอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น เช่นขนหัวลุก ขนคิงลุก เย็นอิ่มใจ หรือมีอุณาโลมเกิดขึ้นในระหว่างกลางหน้าผาก ถ้างานอันใดที่มันบ่กระเทือนทางร่างกายแฮง มันก็เป็นได้ทั้งนั้น ถ้างานกระเทือนร่างกายแฮง แบกปูน แบกของหนักๆ ขุดบักจกจั่งซี้ มันบ่เกิดดอกอันนั้น มันหนัก มันสะเทือนร่างกายของพวกนี้ แต่ว่าถ้าเฮาย่างไปธรรมดาธรรมดานี่ ผู้ที่จับจุดอุณาโลมได้แล้ว หรือเอาอาการปีติอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับเจ้าของมาเป็นเครื่องรู้สึกทางกาย ส่วนใจนี่ก็พุทโธไป ประกอบกันปุ๊บ จั่งซี้ มันก็ไปได้ของมันนั่นแหละ ส่วนอย่างอื่นๆ สิเกิดขึ้นในภายภาคหน้า ปล่อยมันเป็นเอง อุปนิสัยของแต่ละคนแต่ละคน สิฮู้ได้จั่งใดว่าผู้นั้นมีอุปนิสัยว่าสิเป็นคนมีนิมิต มีเห็นนั่นเห็นนี่ ก็ซ่างมาดอก อันบ่ต้องไปฮู้มัน ขอให้ทุกคนเฮ็ดในปัจจุบัน พุทโธไป ลมหายใจจับไป สิเกิดหรือบ่เกิด เจ้าของก็สิรู้เอาเอง บ่ต้องไปถามผู้อื่น แม่นเพิ่นรู้เพิ่นก็บ่บอก นั่นแหละ ว่าให้อยู่ในปัจจุบัน เพราะว่าเฮาไปถามเอาหาผล หาเอาผลมันก่อนสิทำเหตุ เหตุบ่กระทำถึงผลมันสิไปทำได้จั่งใด คิดเอาบ่ได้ พวกนี้ต้องทำเอา ทำหยัง ทำภาวนา ทำจับลมหายใจ มันสิค่อยเป็นค่อยไปของมันเองดอก และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าผู้ใดมีเวลา โดยเฉพาะพวกเด็กน้อยที่มีความจำดี ขอให้เขาหัดสวดท่องบนสาธยายคำสอนพุทธเจ้า ให้หัดเอาท่องบนสาธยาย เพราะว่าเฒ่ามาแล้วมันอยากจื่อยาก ที่ว่าสวดนั่นสวดนี่ สาธยายคำสอนพุทธเจ้านั่นนี่ได้มากๆ เพราะมันจำได้แต่เป็นเด็กน้อยเด้ มันบ่ลืม มันบ่ลืม มันสิมีผลไปในภายภาคหน้า <coughs> แต่คนพวกเหล่านี้มีธรรมะของพระพุทธเจ้าประจำใจแล้ว ผลไปในทางภายภาคหน้าแม่นว่าเฮาบ่อาจสามารถที่สิบรรลุในชาตินี้ได้ บ่แน่เด้ เมื่อแตกกายทำลายลงไปแล้ว ไปเกิดเป็นเทวดา รุกขเทวดา ภูมิเทวดา อากาศเทวดา ตั้งแต่จาตุมขึ้นไปพุ้นละ ฮอดพรหมพุ้นละ ก็อาจสามารถที่สิบรรลุธรรมได้ในข้างบนเลยก็มี อย่างเช่นบางคนก็อาจสิท่องธรรมจักรบ่ อทิตตะบ่ หรืออนัตตลักขณสูตรบ่ หรือปฏิจจสมุปบาทบ่ จั่งซี้ เทวดาเขาก็คุยเรื่องกันธรรมะก็มี ระหว่างเทวดาคุยเทวดาอาจจะบรรลุได้ในขณะนั้นก็มี ภิกษุผู้มากด้วยฤทธานุภาพ ขึ้นไปแสดงธรรมข้างบนก็มี ตอนนี้เฮาฟัง เฮาอาจจะบ่ตัดได้ เฮาไปตัดได้ตอนพุ้นก็ได้ เพราะว่ามันมีความห่วงหลายอย่างในโลกมนุษย์ แต่ว่าเกิดไปอยู่พุ้นแล้ว มันวางใจสบายสบาย จั่งซี้อาจจะบรรลุก็ได้ และสมควรที่จะเด็กน้อย ก็คืออีหนูหินเฮานั่นแหละ มันท่องนั่นมันก็ได้รับการคุ้มครองของมันเองได้ อีหนูหินก็ดี ต่อไปให้มันท่องปฏิจจสมุปบาท อวิชชาปัจจยาสังขารา สังขาราปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณปัจจยานามะรูปัง อัดใส่โทรศัพท์ไว้ มันอ่านหนังสือบ่ออกดอก ภาษาทอนั่น <laughs> มันสิใช้ความจำเอา นั่นแหละ บัดนี้เฮามาเทียบเบิ่งคนสมัยเก่าก่อน เขาเจ้าบ่ได้เรียนหนังสือก็บ่อึดบ่อยาก ที่เขาเจ้าบรรลุธรรม ในประวัติ จั่งลูกศิษย์หลวงปู่มั่นจั่งซี้ หลวงปู่ศรีโห อ่านหนังสือบ่ออกจักโตเลย ไปขออันบทสวดไอ้ปาฏิโมกข์ บ่รู้ว่าธรรมดาบ่ มันยาวกะด้ออันนั้น ผู้เป็นอาจารย์เพิ่นหนังสือก็อ่านบ่ออก อันนี้ก็อ่านนั่นบ่ออก แต่ว่าเพิ่นมีความเพียรขอแล้วขออีก อาจารย์เลยโยนให้ เอ้า เดี๋ยวไปก็ไปซะ เพิ่นบ่ได้ย่อท้อเด้ นั่งภาวนา หายใจเข้าพุท หายใจออกโธไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จิตเข้าสู่ความสงบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ <coughs> จนว่าชำนาญ เมื่อชำนาญแล้วก็เกิดว่าเพิ่นว่ามีผู้เข้ามาสอนทางใน สอนให้ผสมอักษรแต่กอไก่ ขอไข่ในเล่าพุ้นล่ะ พระพุทธเจ้าสอนนั่นน่ะ ในประวัติเพิ่น เฮาก็บ่เข้าไปรู้ในความรู้สึกนั้นได้กับเพิ่นดอก แต่ว่าเฮาอ่านมาเพื่อให้เกิดเป็นแรงบันดาลใจ อ่านมา อันนี้บ่เห็นเพิ่นดอก อ่านมาว่ามันเป็นไปได้ เพราะว่าตัวเฮาเองก็เคยถูกสอนข้างในมาคือกัน สอนข้างในมี <coughs> จั่งว่าให้ฝึกหัดไปเถอะนา ผลต่างๆ มันเป็นมาเองนา บัดเฮาเอาผู้เฒ่าบัดนี้ คือเอาย่าของเจ้าของเองนี่แหละ อ่านหนังสือบ่ออกจักโต บ่จักเลข 1 เลข 2 แต่ว่าเขียนได้จั่งใดก็บ่ฮู้จัก บัดนี้เขาเจ้าคันขยันไปวัดเนาะ หลวงปู่เป็นผู้ท่อง หลวงปู่เป็นผู้สวดให้ฟัง ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร รอบเดียวเท่านั้น เป็นตาเงิดบ่พวกเจ้าว่า เอาเบิ่งบัดนี้เพิ่นว่า เดี๋ยวข้าน้อยสิเป็นผู้ว่าบัดนี้ เป๊ะเบิดทุกอันเลย มันเป็นธรรมดาเด้แนวนี้ เพราะว่าหยัง เดี๋ยวสิบอกเบื้องลึก อย่างเช่นว่าเขาเจ้าเคยได้มาก่อนแล้ว ในสมัยอดีตชาติ มันแค่ว่ามาทวนเอาซื่อๆ เทื่อเดียวเท่านั้น นี่คือผู้อ่านหนังสือก็บ่ออก ไปเฮ็ดหยังก็ซ่าง เขาก็เอาแต่มือไปถูใส่อันมือนั่นแหละ จักมือบ่ล่ะพวกนี้ แปะโป้นั่นเอง เวลาถามว่าเจ้าไปอีหยังอีแม่ จักเขาเอาอันมือแม่นี่ไปใส่มือ แล้วเขาก็เอาไปถูๆ ใส่หั่นว่าซั่น เขาเฮ็ดแบบนี้ แบบนี้ เบิ่งดูนี่ความซื่อของคนเห็นบ่ มันธรรมดา มีความซื่อสัตย์ทั้ง จักแม่นเขาเอามือแม่ไปเฮ็ดหยังดอก เขาไปใส่มือว่าซั่น <laughs> เพิ่นว่าเอิ้นมือเด้ แนวแปะโป้นั่นน่ะ <laughs> แล้วเขาก็เฮ็ดจั่งซี้ว่าซั่น <laughs> และขนาดนั้นจำได้เบิดฮอดว่าเขาเฮ็ดจั่งซี้พุ้นนี้ เขาจับมือนี่ เขาเอาไปจั่งซี้ เขาเอาไปใส่มือ แล้วเขาก็เอามาแบบนี้แบบนี้ ว่า ธรรมดา นั่นคือความซื่อ คนมีสัจจะพร้อม ของเก่าเพิ่นมันมีอยู่แล้ว ของพวกนี้มันตายไปกับจิต ตราบใดที่มันบ่ทันได้ถึงพระนิพพานนั่นน่ะ สมมุติว่าเฮาไปเกิดชาติใหม่ที่เฮาเคยท่องๆ ไว้นั่นน่ะ ทบทวนรอบสองรอบ จื่อได้โลด นั่นแหละ มันมีที่มาจั่งซั้นแหละ เพราะว่าพวกเดี๋ยวนี้บ่สูญหาย แม้การภาวนาเคยได้ฌาน 1 2 3 4 ซื้อสมาบัติ 8 ก็ซ่าง แค่หันเข้ามาในทางการฝึกหัดปฏิบัติอันนี้ อาทิตย์เดียวได้โลด บ่โดน บ่เกินอาทิตย์ ดีบ่ดีได้มื้อหนึ่งสองมื้อนั่นแหละ คำว่าไม่เกินอาทิตย์เนาะ จั่งซั้น คือมันมีอยู่แล้ว แค่ว่ามาเปิดปึ๊บออกซื่อๆ ของเก่ามีอยู่ เปิดปึ๊บออก บัดนี้ก็มีผู้สงสัยว่าของเก่าฮู้ได้จั่งใดเนาะ เฮ็ดเอาเองซะก่อน เขาก็รู้ดอก รู้ เขาเจ้าได้ซะก่อน เขาจั่งฮู้ว่ามีของเก่า <laughs> แต่ว่าบ่ต้องไปถ่าของเก่า นั่งถ่าเอาดิ เฮ็ดไปซะก่อน เฮ็ดไปโลด สำเร็จแล้วจั่งฮู้ดอก ในสมาบัติ 8 นั่นน่ะ เขาเจ้าเลยว่า ของเจ้า ของเก่าเขาเจ้ามี ก็บ่ฮู้ล่ะ เขาเจ้าเฮ็ดได้แล้ว เขาจั่งเว้าทีหลัง โอ้ มันมีความเป็นมาอย่างนี้นั่นเอง จะว่าทุกคน ขยันก็ทำ จะว่าขี้เกียจก็ทำ เฮ็ดแบบขี้คร้านนั่นแหละ <laughs> เฮ็ดแบบขี้คร้าน พุทโธ พุทโธ คิดมั่ง บ่คิดมั่ง นึกถึงยามใดก็ว่าไป บ่ต้องไปเคร่งไปเครียดมันดอก หลายๆ อย่างเฮ็ดไปเรื่อยๆ อย่าลืมว่าก็สำคัญอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเฮาหัดสวดมนต์สาธยาย สาธยายคำสอนพระพุทธเจ้าไป โดยเฉพาะไอ้ที่ว่าสำคัญสำคัญมีธรรมจักร อริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง นี่บทสำคัญมากๆ <coughs> อย่างเฮาสิเว้าเรื่องว่าในปฐมโพธิกถาพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านั่นแหละ หลังจากเพิ่นตรัสรู้มาแล้ว เพิ่นไปแสดงธรรมให้แก่หมู่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ในโลกมนุษย์นั่น พระอัญญาโกณฑัญญะผู้เดียวบรรลุโสดาบัน แต่ว่าเทวดาน่ะ 18 โกฏิบรรลุอรหันต์เบิด ฮู้จักเบื้องหลังอยู่บ่ว่ามาจั่งใด คือว่าหมู่เทพเทวดาทั้งหลายบรรลุทั้งหมด 18 โกฏิ นั่นการแสดงธรรมจักรครั้งแรก มีเบื้องหลัง ฮู้จักเบื้องหลังบ่ล่ะ ก็เพราะว่าเขาเจ้าได้ตั้งแต่ตอนเป็นมนุษย์ไว้แล้ว เนี่ย ได้คือตอนพวกเฮาเป็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละ บางคนอาจจะได้เกิดจากการท่องจำสาธยายคำสอนของเพิ่นในธรรมจักร แต่ก็รู้แล้วความหมายว่าจั่งใด แต่ว่าพระท่านอาจสามารถที่สิปล่อยวางได้ในขณะที่เป็นมนุษย์ รู้ทาง พอแต่ได้มาฟังซ้ำอีกทีหนึ่ง อยู่พุ้นอาจจะมีวิธีที่ว่า มันละง่ายเว้ย นี่ก็พัวเลยแหล้ว แหละ บ่ว่าจะเทวดาพรหมทั้งหลายนั่นน่ะ บรรลุธรรมทั้งเบิด 18 โกฏินั่นเอง ทั้งมนุษย์ผู้เดียวเท่านั้น บรรลุโสดาบันในมื้อแรก เบื้องหลังก็คือเขาเจ้าสั่งสมไว้แต่ตอนเดียวนี้ ตอนมีชีวิตเดียวนี้ สะสมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ <coughs> นั่นแหละ มื้อที่สองมาเพิ่นจั่งแสดงอนัตตลักขณสูตร พระอัญญาโกณฑัญญะจั่งบรรลุอรหันต์ มื้อที่สามมาอาทิตตปริยายสูตรจั่งบรรลุทั้งเบิดนั่นแหละ เลยเกิดกลายเป็นมีพระอรหันต์ทั้งเบิดหกองค์ ในต้นแรก มื้อต่อมาจั่งพระยสะมาดอกอันนั้น เพิ่นว่าที่นี่วุ่นวายหนอ วุ่นวายหนอ วุ่นวาย วุ่นวายเด้ วุ่นวายเด้ ฮ้องโฮโพสังกามาตามถนนหนทางนั่นแหละ พระเจ้าเขียนม่วนซื่อๆ ดอกอันนั้น ยิง โอ้ย ฟึดฟัดฟึดฟัดมานำทางเลยซั่น ทรัพย์สมบัติทั้งเบิดมีมากมายมหาศาล ปราสาทสามฤดูก็มี บริวารหรือว่าพวกเมียๆ ทั้งหลายเนี่ย บำรุงบำเรออิ่มเพียบพร้อมด้วยกามคุณทั้งเบิด อาหารการอยู่การกิน ทรัพย์สมบัติเงินทองยศชื่อเสียงมีเบิด แต่ว่ายังบ่อาจสามารถที่สิหาความสุขได้ ก็เลยเกิดความ มันสิ นี่แหละคือคนมีบุญที่เขาสะสมไว้แล้ว เกิดมาเพียบพร้อมเบิดทุกอย่าง แค่ว่าจิตมันดิ้นรนออกหาวิธีถึงความสงบอันสูงสุด แม่นบ่อยากเป็นมันก็เป็น มันเป็นของมันเองเลยนั่นน่ะ คิดได้จั่งใดว่าวุ่นวายเด้ วุ่นวายเด้ กูก็มีเบิดทุกอย่างนะ แต่ว่ากูเป็นหยังคือยังมีความรู้สึกว่ากังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้ อึดอัด ถ้าเว้าเรื่องว่าเมียหรือว่านางบำเรอหลายๆ นี่ก็หลาย แต่ว่าสมบัติทั้งเบิดก็ 180 โกฏิอีก ปราสาทสามฤดูอีกต่างหาก สามหลังอีก มีนางสนมนมเนยอีกเยอะแยะเลย ก็ยังหาความสุขบ่ได้ แต่ว่าด้วยบุญที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้ มันเป็นเอง เห็นบ่ล่ะ หาวิธีออกเอง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ แล้วก็มีพระสงฆ์มาแล้วนี่ปึ๊บนี่ เนี่ย ตัวนี้ บุญตัวนั้นจัดสรรเองเลย ธรรมะจัดสรรเอง จัดสรรโดยธรรมเอง เป็นไป ทั้งๆ ที่บ่รู้อะ ว่าพระเจ้าเกิดแล้ว ธรรมสงฆ์เกิดขึ้นแล้ว บ่รู้ มันหังเป็นของมันเอง นี่ ธรรมะจัดสรร บีบให้ไปหาพระพุทธเจ้า เห็นบ่ คำว่าบีบนี่บีบไปดีเด้ ว่ามันบีบให้ตายเด้ ก็ตายก็แม่น แต่ว่าตายโดยโลก นั่นแหละ จั่งว่านะ ธรรมะอันนั้น หรือบุญอันนั้น นำไปได้บัดนี้ นำไป พุทธเจ้าว่าที่นี่สงบดีหนอ นี่ ที่นี่ไม่วุ่นวายหนอ ที่นี่ไม่เดือดร้อนหนอ ที่นี่ไม่มีความกังวลใดๆ ทั้งสิ้นหนอ พอแต่ได้ยินพระสุรเสียงนั้น ก็เปิ้นจับเปล่งพระฉัพพรรณรังสีออกไป สว่างจ้าอยู่ในป่านี่ ย่างเข้ามาล่ะ ฟังธรรมกลางคืนบรรลุโสดาบัน ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งเมียทั้งลูกเมียก็บักหลายได้มานั่น บ่ได้น้อยเด้ มาหายามมื้อเช้า แต่ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นใส่บังไว้ เพิ่นบังไว้ แสดงธรรมอนุปุพพิกถาให้กับเศรษฐีนั่น คือพ่อเพิ่นนั่นแหละ พ่อกับแม่กับเมียนั่นแหละ ฟัง แสดงไป แสดงอนุปุพพิกถาเรื่องว่าทาน อานิสงส์ทาน ศีล อานิสงส์ศีล แล้วก็ภาวนา อานิสงส์ภาวนาก็แสดงอริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาท พ่อแม่เมียลูก บรรลุเป็นโสดาบันขั้นต้นก่อน แต่ว่าพระยสะนี่บรรลุอรหันต์นั่น ไปจั่งซั้นแหละ เพราะว่าหยัง เขาเจ้าสั่งสมมาแล้ว สั่งสมมาไว้เรื่อยๆ เวลาเต็มแล้วแม่นบ่อยากเป็นก็เป็น อันนี้คำเว้าซื่อว่าแม่นบ่อยากเป็นก็เป็น แต่ว่านั่นคือสิ่งที่มันเป็นเองโดยธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นเอง จั่งว่าทุกคนสั่งสมไว้ ขี้เกียจก็ทำ ขยันก็ทำ ภาวนาไปเถอะ มันบ่ได้หยังก็ซ่าง คำว่าได้ บ่ได้หยังนี่ อย่าหมายเอาวัตถุทางโลก เงินทองร่ำรวยชื่อเสียงนั่นนี่ บัดนี้สิ่งที่เฮาได้โดยการบ่กังวลใจ เวลาใดก็ซ่างที่เฮาพุทโธ พุทโธ พุทโธเกิดขึ้นปุ๊บนี่ ความกังวลเดือดร้อนหายไป ความบีบรั้นฟันแทงต่างๆ หายไป หายออกไปจากความคิด เลยบ่มีความกังวลเร่าร้อนในขณะที่พุทโธขึ้นมา ลองเบิ่ง สูนมาแล้วเอาพุทโธข่มไว้เบิ่งดู คืออย่าปล่อยโอกาสให้มันคิดไปเกิดเป็นอารมณ์สิไปอยากไปตบปากเขาอะนะ สูนปึ๊บขึ้นมาพุทโธ พุทโธ พุทโธ ย่างหนีพร้อม พุทโธไปพร้อม มันบ่มีเวลาสิไปคิดเรื่องสิเอาคืน มันก็ค่อยอ่อนลง อ่อนลงเองนั่นแหละ <coughs> หรือว่าวิธีระงับความโกรธอีกอย่างหนึ่ง ในความบ่พอใจอย่างหนึ่ง กั้นหายใจไว้ สูดหายใจเข้าลึกๆ สูดปึ๊ด กั้นหายใจไว้ เหลือบตาเบิ่งปลายจมูก บ่ต้องคิดหยัง ทึบกั้นไว้นะ มันก็หยุดคิดเอง มันก็บ่มีความปรุงแต่งเอง นั่นแหละ เฮาสิเห็นความสงบเป็นแบบใด นี่ก็วิธีหนึ่งคือกัน เฮ็ดไปโลด กั้นหายใจไว้ ผู้ใดอยากรู้จักใจ ว่าง มันสิว่างในขณะที่เฮากั้นน่ะ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใด ทั้งหายใจ ทั้งทำการทำงาน ทั้งคุยกับคน มันสิถึงความว่างแบบนี้ได้เนาะ ผู้ใดอยากรู้จักวิธีนั่นน่ะ คือกั้นหายใจเบิ่งเลย เฮ็ดเดี๋ยวนี้แหละ พอฟังอยู่พุ้นก็เลย ฟังอยู่นี่ก็ตาม เฮ็ดลองเบิ่ง ภาษากั้นหายใจซื่อๆ แต่มันสิใจขาดก็หายเอาขึ้นมาใหม่ตั๊วเนาะ หรือสิปล่อยตายก็ตายโลด ยากหยังเนาะ เยศิน ยามเจ้าเครียดนั่น ให้อีฮิปโปเจ้า เจ้ากั้นใจตายโลดเด้อ <laughs> บ่แล้วกู <laughs> มึงเอากันเรื่อยอยู่บ่ได้นี่ เอาเรื่อยอยู่ติ <laughs> นั่นแหละ ถ้าเจ้าสูนเจ้าเฮ็ดแบบนี้แหละเด้อ กั้นใจตายโลด <laughs> ความคิดทั้งเบิดมันสิหายไป กั้นใจ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็กั้นไว้ เหลือบตาเบิ่งปลายจมูกจักหน่อย นะ เห็นเดี๋ยวนี้ก็เห็นเดี๋ยวนี้ เป็นเดี๋ยวนี้แหละ มันบ่คิดหยังเด้ เป็นจั่งซั้น นั่นแหละ วิธีหนึ่ง เวลามันสูน เฮ็ดเบิ่งเด้อ พวกอันฟังอยู่เดี๋ยวนี้ก็ดี <laughs> ถ้าอยากรู้จักความสงบนั่นแหละ เฮ็ดแบบนี้แหละ เร็วดีคือกัน นะ เร็วดีเด้ แต่ว่าบัดนี้เอามาจับความรู้สึกนี่ ในขณะที่มันบ่คิด แล้วก็เทิงทำการทำงานไปพร้อม หายใจไปนำ นั่นนี่ไปนำ เบิ่งดูสิ เอาความรู้สึกนั่นกับความรู้สึกนี่มาใส่ มันสิว่าง มันสิเป็นแบบใด ฝึกหัดเอา เดี๋ยวก็ถึงละ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ จั่งว่า แต่ทุกอย่างในคำของพระพุทธเจ้านะ มีความหมายแล้วก็มีผลเบิด มีความหมายในการสิตรัสรู้ได้แม้กระทั่งชาตินี้ มีความหมายแม้นว่าตรัสรู้บ่ได้ในชาตินี้ ก็พู้นขึ้นไปตรัสรู้ข้างบนพุ้นก็ได้ แต่ว่าต้องไปเป็นเทวดาเด้ ตรัสรู้ตอนเป็นสัตว์นรกมันตรัสบ่ได้เด้ มันสิตรัสรู้นรกเด้อันนั้น <laughs> มันตรัสรู้นรกเด้ออันเด้อ <laughs> คนละเรื่องกัน แต่ว่าขยันก็ทำ ขี้เกียจก็ทำ นอนฟังธรรมมื้อนั้นก็นอนฟังไป ผู้ใดมักเทศนาแบบบรรยายลักษณะนี้ คือชี้แจงเหตุผลได้ภาษาเฮา เข้าใจดีก็เฮ็ดไป ผู้ใดมักบทสวด มักบทนั่นบทนี้ อาการวัตตสูตร บทธรรมจักร หรืออิหยังหลายๆ อย่างล่ะ ฟังไปโลด ดีเบิด ฟังแล้วเกิดความสงบเย็นใจดี ฟังทั้งนั้นแหละ กรรมฐานขี้เกียจอย่าลืม แต่ว่าพญาขาวลาวก็กรรมฐานขี้เกียจแล้วว่าเดี๋ยวนี้ก็ดี ฟังอยู่เด้ นอนหัวเอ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  <laughs> ฟังกรรมฐานขี้คร้าน เฮ็ดเอาแต่ตอนนอน สมาทานศีลก็เอาตอนนอน อยากว่าล่ะ ถึงตี 5 ข้าพเจ้าขอเลิก ว่าเด้ โอ้ย ทหารใหญ่ <laughs> ขึงขัง <laughs> นั่นแหละ เขาเจ้าหนึ่ง เขาเจ้าก่อนสิ เขาเจ้าสมาทานตั้งแต่ตอนเข้าห้องนอนแล้วล่ะ สมาทานศีลไว้แล้ว กราบพระไว้แล้ว สวดมนต์นั่นนี่ไว้แล้ว ก็เตรียมตัวฟังธรรม ฟังไป ฟังไป หลับๆ ตื่นๆ เคลิ้มๆ มั่ง เห็นมั่ง บ่เห็นมั่ง เนี่ย แปลกอยู่เด้ เห็นพระนั่นแหละ เห็นมั่ง บ่เห็นมั่งนั่นน่ะ แล้วก็มาเว้าให้ฟังว่า ผมว่าผมบ่ได้หลับเด้ หรือว่าผมหลับน่ะ เห็นบ่ มันงงๆ เห็นบ่ ผมว่าผมบ่หลับ หรือผมหลับหึ ว่า แต่ว่าบ่แม่นนะ แต่ว่าฝันก็บ่แม่น จื่อได้เบิดเด้ ก็ว่าเด้ วาบมา มันว่าเด้ และกรรมฐานขี้คร้านก็ได้คือกัน เฮ็ดไปเบิดนั่นแหละ ยังว่าเฮ็ดหา เฮ็ดหาอันใดที่มันสะดวกและง่ายกับเจ้าของเอง สงบได้น่ะ ว่าสงบได้นั่นแหละ เฮ็ดไปโลด ภาวนาไปจนหลับเด้อ ไผก็ดี เอา พอละเมือ
สาธุ